สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษานะคะ ครูกวางก็จะมาสอนเรื่องการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ ซึ่งการเลือกซื้อสินค้าและบริการก็จะมีหลายหัวข้อด้วยกันนะคะ วันนี้ครูกวางก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่านักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในการเลือกซื้อสินค้าหรือการใช้บริการนะคะ การเลือกซื้อสินค้าและบริการ สินค้าก็คือสิ่งที่นำมาขายหรือแลกเปลี่ยนกันนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ โดยสินค้าเนี่ยจะมีตัวตน เราใช้เงินซื้อแล้วเราได้สินค้าคืนมานะคะ อย่างเช่น เสื้อผ้ารองเท้า หนังสือดินสอนาฬิกาผลไม้อาหารนะคะ เขาเรียกว่าสินค้านะคะ ต่อมาคำว่าบริการนะคะ บริการก็คือการให้ประโยชน์ในด้านความสะดวกสบายนะคะ เราจ่ายเงินเขาแต่เราไม่ได้สินค้าคืนมานะคะ อย่างเช่น การบริการรถประจำทางนะคะ บริการตัดผมนะคะ หรือบริการสถานพยาบาลนะคะ อันเนี้ยเราจ่ายเงินใช่ไหมคะ แต่เราได้ความสะดวกสบาย เราไม่ได้สินค้านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนแยกคำว่าสินค้าและคำว่าบริการได้ใช่ไหมคะอ่ามาดูนะคะ สินค้าและบริการมีอยู่หลายหลากหลายในตลาดนะคะ ที่มีความแตกต่างกันด้านราคาและคุณภาพอย่างเช่นนะคะ ไข่ไก่นะคะ การที่นักเรียนเห็นไข่ไก่เนี่ย นักเรียนสามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะ เพราะว่าร้านขายไข่ก็จะมีไข่หลายขนาดใช่ไหมคะนักเรียนสามารถที่จะเลือกซื้อได้ตามความต้องการนะคะ หรือมาดูนะคะ ผักสดนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันราคาถุงละยี่สิบ ต้นอ่อนทานตะวันปลอดสารพิษราคาถุงละยี่สิบห้า ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือก อ่าต้นอ่อนทานตะวันธรรมดาหรือปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษก็จะมีราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ ทีนี้มาดูร้านตัดผมนะคะ ร้านตัดผม ห้องพัดลมหกสิบบาทนะคะ ส่วน ห้องปรับอากาศหรือห้องแอร์แปดสิบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้บริการ ร้านไหนนะคะ ตามความสะดวกสบายของเรานะคะ รถโดยสารนะคะ รถโดยสารประจำทางธรรมดาแปดบาท ถ้าปรับอากาศก็สิบสองบาท อันนี้ก็จะเป็นรถเมล์ที่อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะ มาดู หนึ่งจุดสอง ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อและบริการนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือราคาสินค้านะคะ ถ้าเรามีรายได้คงที่จำนวนหนึ่งนะคะ และราคาขึ้นหรือแพงขึ้นนะคะ เงินก็จะสามารถซื้อสินค้าได้น้อย ถ้าราคาถูกเราก็จะซื้อสินค้าได้มากนะคะ อย่างเช่นเรามีเงินหกสิบบาทนะคะ ราคาข้าวผัด ถ้าข้าวผัดราคาสิบห้าบาทก็คือราคาถูก เราสามารถซื้อได้สี่จานนะคะ แต่ถ้าข้าวผัดราคายี่สิบบาท เราซื้อได้สามจาน ถ้าข้าวผัดราคาสามสิบบาท เราซื้อได้แค่สองจาน เห็นไหมคะ ถ้าสิ่งของราคาถูกซื้อได้มากนะคะ ถ้าสิ่งของราคาแพงซื้อได้น้อยนะคะ ปัจจัยที่สองคือรายได้ของผู้บริโภคนะคะ การใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคทั่วไปจะขึ้นอยู่กับรายได้นะคะ เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นระดับการจ่ายเพื่ออุปโภคบริโภคก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เลือกสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ อ่า ข้อสามคือความพึงพอใจของผู้บริโภคนะคะ เมื่อเรามีความพึงพอใจกับสินค้าชนิดใดแล้วเราก็มักจะซื้อสินค้านั้นนะคะ นักเรียนชอบดื่มนมใช่ไหมคะ ดื่มนม ถ้านักเรียนดื่มนมยี่ห้อไหนแล้ว นักเรียนรู้สึกว่ามันอร่อย นักเรียนก็จะดื่มแต่ยี่ห้อนั้นถูกไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่คือการโฆษณาสินค้าและบริการนะคะ นักเรียนชอบซื้อของตามโฆษณาใช่ไหมคะ โฆษณาไม่ว่าจะเป็นทาง ทีวีนะคะ ทางโทรศัพท์ หรือตอนที่เราดู YouTube ก็จะมีโฆษณาคั่นใช่ไหมคะ ข้อที่ห้าคือคุณภาพของสินค้าและบริการนะคะ ผู้บริโภคก็จะเลือกสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ เพื่อให้มี ความคุ้มครองคุ้มค่าสูงที่สุดนะคะ ข้อที่หก อายุของผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคที่มีอายุต่างกันความต้องการสินค้าก็จะต่างกัน อย่างเช่น นักเรียนก็จะมีความต้องการสินค้าที่เป็นพวกปากกาใช่ไหมคะ หรืออุปกรณ์เครื่องเขียนอื่นๆนะคะ หรือว่าเป็นของเล่นใช่ไหมคะ ส่วนพ่อแม่ก็ต้องการที่จะซื้อสินค้าอย่างเช่น อุปกรณ์เข้ามาที่ครัวเรือนของเราใช่ไหม น้ำปลาผงชูรสพวกนี้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายก็คือรสนิยมนะคะ รสนิยมก็คือความนิยมในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น นักเรียนชอบอ่านหนังสือนิทานนะคะ เมื่อมีหนังสือที่ชอบนักเรียนก็จะซื้อมาอ่าน ถูกไหม ความต้องการการซื้อสินค้าส่วนหนึ่งจึงมาจากความชื่นชอบ หรือรสนิยมของ แต่ละบุคคลนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยซื้อหนังสือแล้วนะคะ เราอ่านตามอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่านที่มือถือของเราถูกไหมคะ